Hey. Mom. Boom.
เอาแม่งให้ตายถ้าผาเขากูอยู่ตรงนั้น
Here we go. Let's go. Mom, let's go.
พี่เทพทำตามแผนนะมึงอย่าเพิ่งฆ่ามัน พร้อมแล้วนะ
พร้อม
ขวาขวาขวา
แม่งไปไหนแล้ววะ
ขวาขวาขวาใต้โต๊ะ
มอมมันออกจากห้องแล้ว
ตามมันเอาระเบิดให้มันแตกหน่อย
เทพใจเย็นเว้ยบอกให้มึงจับเป็น
ได้ ถ้ามันรอดจากงานนี้นะมึงจับเป็นเลยไอเตียนล่ามันต่อ
พูดง่ายกว่าทำ มอมมันลงไปข้างล่างแล้วมอม
ตามสิวะ
ทางนี้
ไปไปไป ไปไหน บอกให้ไป เตียนมึงรีบหามันให้เจอ
นู่นนู่นนู่น ชั้นล่าง
มอมมันกำลังลงลิฟต์
ตอนมันออกมาเร็ว
เชด ของไอเตียนนี่แม่งโคตรเด็ดอะ รับรองระเบิดตู้มกูก็คันแน่
มอมมันจะหนีลงชั้นล่างแล้ว
มึงก็ตามมันสิวะ
ฝั่งขวาเล็งเลยเล็งเลยเล็งเลย มองมาอยู่ชั้น3มันใกล้ตรงกลางแล้ว
จมุมแล้วไม่มีทางหนีแล้ว
มองมึงกระโดดมัน โอ้โอ้เชี่ย
ยิงเลย
เดือนนี้แม่ง
ไอ้ลาบ ไอ้ลูกพ่อ ไป แม่งเอาข้าไปแล้วเนี่ย
Undersell Killer ข้า ฆ่า ค่า ทุกคืนวันจันทร์-อังคาร เวลา 20:30 น.